เออสุดท้ายก็ต้องยอมรับสภาพ เอฟ ซี ว่าเขายังไม่ได้มั่นคงเพราะฉะนั้นเขาต้องหาทางที่จะเกาะ หาทางที่จะดึง ให้ตัวเองยังอยู่ยังค้างอยู่ว่าไงนะค้างค้างอยู่ในระดับ อพออยู่ได้ เออเขาก็ต้องหาเลยหาใครที่มั่นคงมาดึงไว้ มันต้องถามว่าคนที่ดึงไว้น่ะ เขาเต็มใจให้ดึงไว้ไหม <laughs> เออเต็มใจหรือเปล่ามันต้องถามตรงนั้นเต็มใจไหม เออถ้าเขาไม่เต็มใจเขาดีดเลยนะเออเพราะหนึ่งเขาก็มีบ้านใหญ่อยู่แล้ว ถูกไหม เออเขามีบ้านใหญ่อยู่แล้ว ถ้าวันใดวันหนึ่งเขา เขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาเกิดการเบื่อเบื่อขึ้นมา เออก็เป็นไปได้นะครับ นะ ก็อย่าลืมว่า ความรักนะ อันอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกความรักหรอกพอมันขึ้นมาระดับนี้นะ ความรักมันต้องเป็นรุ่นหนุ่มสาวนะ เอฟ ซี นะเออรุ่นหนุ่มสาวตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็จะคืออยู่ขึ้นมาเนี่ยก็จะคือเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันมากกว่าแต่อันเนี้ยเราเห็นแล้วแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่คบกันแบบนั้นไม่ใช่เห็นอกเห็นใจกันอ่าร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันไม่ใช่แบบนั้น เออมันคนละอย่างกัน เอออย่างเงี้ยเขามองหา เอ่อความมั่นคงมากกว่า อ่าคบกันนี่มองหาเรื่องความมั่นคงเป็นหลักเลย เอ่อเอามาเป็นอันดับหนึ่งคือความมั่นคง เอ่อถ้า ถ้าเกาะแล้วไม่มีความมั่นคงเขาก็ไม่เกาะ เออสักวันหนึ่งมันก็ล้มนะครับมันล้มลงมา การที่จะไปหาเกาะอีกที่เนี่ยมันยากแล้วคราวนี้ <laughs> ยากแล้ว เกาะได้อีกครั้งหนึ่งครั้งสองนี่เกาะเริ่มไม่ติดแล้วเริ่มไม่ได้แล้ว ไม่มีแรงเกาะแล้ว เออสภาพก็จะเปลี่ยนไปไง เออ นอกเสียจาก คุณเป็นเศรษฐี อ่าก็บอกแล้วว่าถ้าคุณเป็นเศรษฐีเนี่ยคุณจะอยู่นานแค่ไหนคุณก็มีสิทธิ์เกาะได้หมดแหละ เออเห็นไหม บางคนน่ะ อ่าผู้หญิงเนี่ยเขาอายุต้องเจ็ดสิบ เออแต่งงานนะ อ่าผู้ชายอายุสามสิบเอง เห็นไหม แต่เขาเป็นคนรวยไง เออแล้วผู้ชายบอกโอ้ยเขาเขาแต่งงานด้วยความรักเอ๊ะไม่เคยเชื่อเลยก็พูดเนี่ยไม่ไม่เคยเชื่อเลยกล้าพูดเลยเลย ไม่เชื่อ ว่าจะแต่งงานด้วยความรักไม่จะรักกับผีเลยยายเขาอายุเจ็ดสิบแล้ว <laughs> เออ เห็นไหม ยายอายุเจ็ดสิบแล้วยายบอกว่าถ้าแต่งงานกับยายเนี่ย เดี๋ยวแต่งงานเสร็จเดี๋ยวยายออกฮอนด้าให้เลยเออนะ อ่าผู้ชายก็ดีใจใหญ่ไอ้ห่าเอ้ย พอแต่งเสร็จกูได้ยายออก Honda Civic ให้กูแน่นอนเลยล่ะเออยิ้มในใจเลย เอฟ ซี เออพอแต่งงานเสร็จที่ไหนได้ยายออก Honda เหมือนกันแต่ไม่ใช่ Honda Civic ครับ Honda Nova X นะมอเตอร์ไซค์ เออ ออกมอเตอร์ไซค์ให้ โอ้โห ยายบอกว่างๆวิ่งวินหน่อยนะประหยัด โอ้โห เป็นไง เออ ไอ้หนุ่มก็ไม่รู้เรื่องแล้วไม่สนใจละ กูกูกะว่า ไม่รู้อะแต่งงานกันไปแล้วใช่ไหมจดทะเบียนแล้วเนี่ยกูกะว่าโขกตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย เออกะให้ยายนี่หัวใจวายตายไปเลยว่างั้นเลยกะว่าสมบัตินะของยายจะตกเป็นของมันไง เออมันโขกตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยกะว่าให้ตุยไปเลย แต่ที่ไหนได้ยายไม่ไอสักแอะเลยนะ เอฟ ซี <laughs> เออยายไม่มีกำลังขึ้นมาอีกไม่ไอสักแอะเลยโหคราวนี้ผู้ชายจะตายสิตานี่ลึกเป็นหลุมสนุกเลย เอฟ ซี โอ้โห แต่ไม่ไหวไง เออ ยายนี่แข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับเหมือนได้ยาชูกำลังขึ้นมาเลยอ่ะโอ้โหเป็นไง ได้น้ำอมฤตขึ้นมานี่โอ้กำลังมาเชียวอ่ะ เห็นไหม เอออย่าคิดนะนะครับ ใช่ ใช่ นี่แหละนะครับ แต่คนทำยายนี่สิจะตาย <laughs> ใช่ตาอย่างกับหมีแพนด้าเลยล่ะตานี่ลึกเลยนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกะว่าจะให้เอาให้ยายให้เดี้ยงให้ได้ไงแต่ที่ไหนได้ยายไม่ไอเลย <laughs> ไม่มีอาการเลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับเออไอ้หนุ่มนี่จะตายให้ได้เลย ก็ไม่ไหวไง เห็นไหมมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลย เอฟ ซี มีข่าวออกมาเรื่อยๆเลย แล้ววันนั้นแอดก็ไปเนี่ย ไปเนี่ยแอดแอดไปถ่ายทำชีวิตของเขานะชื่อยายอะไรนะอายุแกก็แก่แก่มากแล้ว เออได้ได้หนุ่ม รุ่นหลานอ่ะ <laughs> เออ เขาออกข่าวนะเอออ่ะคนเนี้ยคู่คู่รักต่างวัยเนี่ยเขาออกข่าวแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ด้วยเออไปถ่ายคอนเทนต์กับแกไปครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยไปครั้งเดียว ก็ไอ คนที่สี่กอเนี่ยก็ไปด้วยกันวันนั้นอ่ะไปด้วยกันหลายคนอยู่นะไปหลายช่องอยู่เออไปด้วยกัน เออ ก็เขารักอ่ะแต่ยายคนนั้นก็ก็รักเด็กคนนี้จังเลยนะ <laughs> เออรักเด็กแกก็ยายดีๆนี่แหละยายเลยล่ะนะพูดกันสั้นๆว่ายายแล้วไอ้เด็กคนนั้นก็วัยรุ่นน่าจะแตกวัยรุ่นด้วยซ้ำไปอายุเขาน่าจะสิบกว่าน่ะสิบเจ็ดสิบแปดไม่เกินนี้ เออโอ้โหนะกระดูกกำลังกรุบๆทีเดียว เอฟ ซี เอ้ยนะครับ <laughs> เออยายนี่โอ้โหไม่เห็นแกมีแกกำลังวังชาแกดีจะตายเออเห็นแกเนี่ยแอดไปบ้านแกนะ แล้วมีแต่คนมาช่วยเหลือแกนะ เอ่อวันนั้น เอฟ ซี เนี่ยพา เอฟ ซี ที่เนี่ยที่เขามาหาแอดเนี่ยแล้วก็พาไปด้วยกันเขาก็ไปซื้อของให้ เออไปซื้อเอ่อข้าวของให้พวก เครื่องใช้ต่างๆเครื่องในครัวเรือนน่ะเออกับคงกับข้าวซื้อให้เยอะแยะมากมายนะหมดเป็นพันๆน่ะ ก็ซื้อให้เขาซื้อให้ยายกับเด็กคนนี้แหละ เออแล้วก็ไปถ่ายทำนู่นนั่นพอ พอสักพักหนึ่งพอไปลงคลิปแค่นั้นแหละ เอฟ ซี ยายเขาก็มีนะ เออเขาบอกมาหามาเกาะแสงเขาเหรออะไรอย่างนี้นะเขาว่าเออเราไม่ได้ไปคิดอะไรหรอก เออไม่ได้มาเกาะอะไรเราเห็นว่าเออมันแปลกก็เลยไปไปหลายคน เออ หลายคนอ่ะจำไม่ได้ว่าใครมั่งอืม นี่แหละ เอฟ ซี นะมันเป็นมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าแต่ว่ายายคนนั้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้รวยนะเออเขาก็จน เออเขาก็จนๆนี่แหละเขาไม่ได้มีอะไรเขาก็นะ ชื่ออะไรเขาแอดเรียกไม่ถูกเขาออกออกสื่อใหญ่ด้วยนะเออคนนี้เขาออกสื่อใหญ่ด้วย เออแต่แอดไม่รู้หรอกว่าเออเขา แต่บ้านเขาก็ เก่าๆหน่อยเออเก่าๆเออก็อยู่กันอยู่กับหลานอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยอยู่มีอีกนะครับ แล้วก็เด็กคนนี้ด้วย เออ แต่ทุกวันนี้ไม่รู้นะว่าเขายังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเขาออกรายการด้วยนะเออออกรายการด้วย ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขาเลิกกันหรือยังอยู่ด้วยกันหรือไม่หรือยังไงนะเออแต่ เขาก็ให้หอมแก้มหอมอะไรก็ยังเออทำได้เหมือนอยู่นะ <laughs> เออนะก็โอเคแหละนะครับถ้าเขารักกันจริงคือเขาไม่ได้มีคนรวยคนจนนะก็คือเขา เขาเป็นคนที่พื้นเพในหมู่บ้านเอาง่ายๆ เออ ก็ก็อยู่ได้เออต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะเออก็ผู้ชายก็ ไปหาหน่อไม้หาเห็ดหาอะไรยายแกก็เดินได้อยู่แล้วแกก็ไปหาเห็ดหานู่นนะก็ไปด้วยกัน เหมือนยายกับหลานเลยล่ะเอาพูดง่ายๆเนี่ยถ้ามองเข้าไปนี่คือยายกับหลานแน่ๆ <laughs> เออ แต่ไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าสามีภรรยานะเออพูดกันตามหลักเออ ก็ยายบ้านอื่นก็อิจฉานะอิจฉายายคนนี้อยู่เหมือนกัน เออ ว่ามี อ่าผัวเด็กนะครับ เออ แต่แกก็แข็งแรงดี อ่าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นหวัดไม่ไข้ไม่อะไรเลยนะครับนะยายคนนี้ก็โอ้โหนะ <laughs> เออ กำลังมาเชียวนะครับเขาบอกอายุแกจะยืนเข้าไปอีก <coughs> เออ อายุแกยืนเข้าไปอีก ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเออก็เคยไป อาถ่ายทำแกอยู่ นี่แหละ แต่ถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับมันก็นะก็ว่าไปนะ เอฟ ซี นะก็แล้วแต่ บุพเพนะครับ อาละวาด บางคนก็คิดว่าจะอยู่กับ กับคนที่เรารักนะครับมันก็ไม่แน่คนเราไม่แน่นอนหรอกนะชีวิตคนเรา มันอาจจะเปลี่ยนผันได้เปลี่ยนแปลงได้นะคุณรัศมีนะครับสวัสดีครับผม คุณยูเซอร์นะครับ ทักทายนะครับ เอฟ ซี นะ คุณเสมือนนะครับสวัสดีครับผมคุณสมานด้วยนะครับ ทักทาย คุณจอยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะ ที่เข้ามาแล้วเนาะ ทักทายกันไป นี่แหละนะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้คู่นี้ดีกว่านะ คู่นี้นี่ อ่า ค่อนข้างจะ อ่า มีปัญหาแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอ่อ ความรักนี้มีอุปสรรคแน่นอนนะครับ อ่า มันก็ต้องถามว่าเขาจะโยนให้นะ ทั้งฝ่ายหญิงก็จะโยนให้ทั้งฝ่ายชาย อ่า ฟ้อง เออ นะ เออ ไปฟ้องว่า เออ เอารูปเขามาลงในเสียหายนู่นนี่นั่นนะ เออ ผู้หญิงก็จะโยนให้ฝ่ายชายเป็นผู้ฟ้อง แล้วผู้หญิงก็จะไปเป็นพยานให้ว่ารูปเนี้ยเป็นรูปแท้ เออ แล้ว แล้วรูปเนี้ยเขา อ่า เขาส่งให้ใคร เออ แล้วใครคนนั้นก็ส่งให้อวตารต่างหากนะครับ <coughs> ก็คือน่าจะเป็นเพื่อนเขาแหละ ที่เขาส่งให้ก็น่าจะกลายเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ แต่เพื่อนเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าใครนะครับ แอดไม่รู้จักหรอก แต่เขาพูดไปเปรยมาว่า อ่า เขาจะให้ทางผู้ชายน่ะฟ้อง แต่แอดว่าผู้ชายเขาจะฟ้องหรือ นะ เขาคงไม่ฟ้องหรอก แอดว่า เอาจริง ป่วยการนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายมากมาย แอดเห็นไม่ ไม่เห็นจะเสียหายอะไร เออ ที่มันเอาไปคนอื่นไปแขวนนะ แม่นอกไส้เอาคนอื่นไปแขวน แล้วก็ไปด่าเขา ไปสาปแช่งเขาเห็นไหม มันยังอยู่ได้เลย เออ ไม่ ไม่มีปัญหาเลยเห็นไหมล่ะ มัน มันทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้อะ เออ ถ้าคนอื่นทำอะกับลูกมันเนี่ย โอ้โห มันจะปกป้องเลยออกมาเลย กระโดดกัดหูคนนั้น กระโดดกัดหูคนนี้ เออ คนอื่นทำได้แต่ ไอ้คนอื่นทำไม่ได้แต่มันทำได้ เออ มันทำยังไงก็ไม่ผิด เห็นไหม คนพวกนี้เขาจะไม่ยอมรับความผิดหรอก ขนาดดันทุลังเนี่ย เขาเสียเงินเป็นล้านล้านเนี่ย มันยังบอกไม่ผิดเลย เออ ทุกวันนี้บอกโอ้ไม่ผิด ให้เขาเองอะ นี่ไงจงฟังไว้ได้เลยว่า เอฟ ซี ที่ให้ให้ไปเนี่ย คุณให้เขาไปเนี่ย สักวันหนึ่งเขาบอกว่าคุณให้เขาเอง เขาไม่ขอเลย เขาพูดอย่างนี้เลย เออ อยากให้เขาเอง โอ้โห พูดคำนี้โคตรเสียใจเลยจริงๆนะ เออ โคตรเสียใจเลย ถ้าพูดคำนี้ออกมา ให้เขาเอง พูดอย่างนั้น ไม่ได้ขอนู่นนี่นั่นเห็นไหม ไม่ได้ขอร้องเลย โอ้โห ต้องบังคับให้อะ <laughs> โอ้ ฉลาดจริงๆนะ บังคับให้เลยล่ะ เออ บังคับให้ ต้องรับนะเว้ย ไม่รับไม่ได้โกรธนะ เออ ไม่รับโกรธ โอ้โห เป็นไง เอาขนาดนั้นเชียว มันก็เกินไปนะ เอ็ดว่า อืม ก็คือควรจะพูดกับเขาดีๆ ถูกไหมล่ะ เออ คนที่เขามีบุญคุณเนี่ย ควรพูดกับเขาดีๆสิ ใช่ไหม คุยกับเขาดีๆ พูดกับเขาดีๆ เพราะว่าเขามีบุญคุณ โอ้ เขาให้ขนาดนั้นโคตรมีบุญคุณเลย เอาจริงๆนะ เออ ให้เป็นล้านเนี่ย โอ้โหนะ บอกตรงว่า เราเข้าไปเราต้องคานเข่าเลยนะ ถึงขั้นคานเข่าเลยนะ ก็ให้โดยไม่มีข้อแม้ด้วย เออ นะไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรให้แบบกินฟรีให้แบบกินเปล่า โอ้ไม่มีอะไรอีกแล้วชีวิตเนี้ยจะดีเท่าแบบนี้ <laughs> เออไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะดีแบบนี้เอาจริงๆให้กินเปล่าเนี่ย ให้เป็นแสนแสนเนี่ยโอ้โหแต่ละคนให้เป็นแสนทั้งนั้น เห็นไหม ก็ไม่รู้แหละนะครับเขาคิดอะไรอยู่ เออถ้าไปซื้อของก็ได้ของเออไปกินก็ได้กินไปเที่ยวก็ได้เที่ยว แค่นั้น ก็คิดเอานะครับ เอฟ ซี คิดเอาว่าเราจะเข้าทางไหนเราไปทำบุญก็ได้บุญ เออที่ว่าให้ให้เนี่ยให้เพื่อความสงสาร เออสงสารหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งซึ่งให้อ่าในคดงคดีเนี่ยอย่าลืมว่า อ่าถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยไม่มีใครฟ้องเขาได้นะแอดพูดได้เลยว่าถ้าเขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยไม่มีใครไปฟ้องเขาได้เลยฟ้องเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ผิด เออถ้าเขาถูกใส่ร้ายถูก เล่นงานเนี่ยเอาคุณไปฟ้องเขาถ้าเขาไม่ได้ทำผิดเขาฟ้องกลับดูไม่จืดเลย เห็นไหม นี่คือความจริง เออเพราะว่าเขาผิดไงเขาถึงโดนฟ้องเขาผิดไง เออผิดก็ต้องยอมรับสิถูกไหม เออก็ต้องว่ากันไปเข้าสู่กระบวนการก็ต้อง ว่ากันไปตามนั้นนะครับเออถ้าไม่ผิดคุณก็หลุดออกมาอยู่แล้ว ใช่ไหมถ้าผิดเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับคุณเองว่าคุณผิด อ่าถ้าคุณผิดเขาจะปกป้องไหมล่ะ ใครจะมาปกป้อง เออปกป้องคนผิดเหรอ ก็สนับสนุนให้คนทำผิดไปเรื่อยๆไงทุกวันนี้ถ้ามี เอฟ ซี เข้าไปสนับสนุนเรื่องพวกนี้ เออเขาก็จะคิดว่าเขานี่ทำถูก เออทำถูกสิเพราะว่าเออมีคนมาช่วยเหลือไง แต่ <coughs> อย่าลืมว่าคุณช่วยเหลือนะคนผิดนะ เออคนเขาผิด ถ้าคนไม่ผิดเขาไม่มีสิทธิ์ไปเข้าสู่ขบวนการแน่นอน <coughs> เออขบวนการเขาไม่รับอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ผิด แต่นี่คุณผิด คุณก็ต้องยอมรับสภาพไปว่าเออมันผิดมันผิดก็ต้องโดนปรับโดนอะไรก็ว่ากันไป เพราะมันผิด นี่แหละชัดเจนนะ เอฟ ซี เนาะ